โจทก์มีหนังสือสัญญากู้ยืมเงินที่จำเลยลงลายมือชื่อเป็นผู้กู้ระบุว่าจำเลยกู้ยืมเงินโจทก์จำนวน 20,000 บาท เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือซึ่งจำเลยต้องรับผิดแม้ภายหลังโจทก์จะแก้ไขจำนวนเงินในสัญญากู้ให้สูงขึ้นเป็นเงิน 120,000 บาท ซึ่งไม่เป็นไปตามที่โจทก์และจำเลยตกลงกัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้สัญญาหรือหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินที่ทำไว้และมีผลสมบูรณ์ตั้งแต่เดิมนั้นต้องเสียไป จำเลยต้องรับผิดต่อโจทก์เท่าที่กู้ไปจริงตามจำนวนที่ระบุในครั้งแรก แต่หากกรณีดังกล่าวนั้นผู้ให้กู้แก้ไขจำนวนเงินในสัญญากู้ให้มีจำนวนมากขึ้นในภายหลังโดยผู้กู้ไม่ได้รู้เห็นยินยอมด้วย สัญญากู้คราวใหม่ดังกล่าวจึงเป็นเอกสารปลอมใช้เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินไม่ได้ แต่อย่างไรก็ดีสัญญากู้เดิมยังคงใช้เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินได้ผู้กู้จึงยังคงต้องรับผิดในจำนวนเงินกู้เดิมก่อนการแก้ไขดังกล่าวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1149/2552 761/2509 3028/2527 และ 407/2542 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ช.ป.ท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089-214-2456 083-739-5555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ